ทุนไปห้าสิบแปด
โอเค ดูกันนะครับ ลุย
ไม่เนาะ
เอามาเอากดได้เลย
อันนี้เหรอ
อ่า กด เอาละครับคุณนิดครับลุ้นกันครับ
ถ้าเขาแปดสิบแปดเครดิตคืออะไรอ่ะ อ๋อแปดสิบแปดอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า อะไรครับ อุ้ย เกือบได้ free game ครับ ลุยลุยลุย ลุย ไป ไปต่อ ไปต่อ ลุย ขอให้ได้ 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 ขอให้ได้โอ้ยยังใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ไปลงช็อตใช่ไหม
พอดีสด
โอเค โอเค อุ้ยใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับอุ้ยหกอันโอ้ย ตอนนี้ครับ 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 ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ
อ๋อ
มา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  มา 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 โอ้
หมุน หมุน
โอ้ยยัง ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย โอ้โหยัง เฮ้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วคนนี้แตกแล้วครับ แตกแล้วครับ โอ้ย
ไปต่อ
โอ้โห อ้าว โอ้ยคนนี้ติดแตกแล้วครับ แตกแล้วครับ ได้มินิด้วย
ฮะ
มินิสิบบาท
เหรอ
เออเอาโอเคลุย
ไป
มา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  มา มามามา
ได้หน่อยดิ
มาเฮ้ยมา ไปต่อไปต่อ หมุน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 ชมพูชมพู ชมพู โอ้ย โอ้ยได้สิบสิบหกบาท ได้ยี่สิบหกแล้ว หมุนชมพูชมพู เย้ คูณห้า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 คูณคูณคูณโอ้ย
ไปต่อ
ไปต่อ
ไป
ได้สาวสามครั้งไง
มา มา
อีก อีกอีกมามามาหมุนหมุนชมพูชมพู
มา
ชมพูคูณคูณอันนี้คูณอันนี้คูณ คูณ คูณคูณคูณว้าวพี่นิด ได้ห้าสิบบาทแล้วตอนนี้ได้เป็นร้อยแล้วครับ
ขอ ขอหน่อย
เฮ้ยอีกอีกมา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 
ขอหน่อย
มา
สนที่ลูกทำ
มาเย้ชมพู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 โอ้ย อะไรวะเฮ้ยอันนี้ได้ major major โอ้ยได้สี่บาท โคตรเซ็งเลยไปต่อไปต่อ อีกอีกหมุนหมุน
มา ขอลูกหน่อย
เออแจ๋วหมุน
องค์พระ
ชมพู โอ้ยไอเดิมอีกแล้วอ่ะโอ้ย เจ็ดห้าศูนย์ได้ร้อยแล้ว ร้อยแล้ว เกือบร้อยแล้วอ่ะ
อ่า
มาเอออีกอันเดียวอีกอันเดียวได้แจ็คพอตพี่ได้หมื่นสี่อีกอันเดียว
ขอ ขอลูกหน่อยขอลูกขอ
มา
ขอ
มามา มา
ขอ
มามาโอ้ยหมดหมดแล้วดูครับได้เท่าไหร่ครับ
อ่า
ได้เท่าไหร่ครับเก้าบาทแล้วสิบสองบาทสิบสาม สิบห้าสิบหก ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสาม เจ็ดสิบสามแปดสิบ เก้าสิบกว่าดอลครับโอ้ย
ลงทุนไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้ย สุดยอด ร้อยสามสิบสี่
เอาเอาไงเนี่ย
โอเค